เออ เอยก่อนจะเล่นจะรำจะรำจะร้องไปขอกราบงามๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้จะกล่าวบทถึงอลัชชีสมัยใหม่ ที่ทำให้ศาสนาต้องเศร้าใจโยมเอยเอยเมื่อผ้าเหลืองที่ครองนั้นหมองหม่นใจของตนกลับไม่เคยข่มกิเลสเช้าสวดมนต์เย็นท่องธรรมเป็นอาเพศแต่ดวงเนตรสอดส่ายหา นารีอาตมานามนั้นไม่ธรรมดาใครๆเขาเรียกกันว่าหลวงพี่โป ไม่ได้โปเรื่องธรรมะธัมโมแต่โปเรื่องโอโลมปฏิโลมสีกาเอ่ยโอสีกากอล์ฟยาพุ่มฉัตรของพี่คนอื่นเขาถือศีลแปดอย่างดีแต่หลวงพี่ขอถือแค่ไม้กอล์ฟ สีกาอื่นมาวัดเพื่อทำบุญแต่สีกาคุณน้องนั้นฉันรู้ใจมาชวนหลวงพี่ไปได้สบายบอกว่าวัดมันร้อนเดี๋ยวหลวงพี่ไม่สบายเอ่ย เรื่องศาสนาที่เขาว่าเสื่อมลงก็อย่าไปโทษใครเลยนะโยมนะไม่ต้องไปชี้หน้าด่าหน้าใครเข้ามาก็เพราะว่าอาตมานี่แหละตัวดีลืมหมดแล้วสิ้นซึ่งพระวินัยในหัวใจมีแต่พากับเบอร์ดี้อยากจะจับ พัตเตอร์ให้มันคงดีแล้วก็ลงหลุมนี้ให้ชื่นใจตอนสีกาผู้เจริญอันมาการตีก็ฟังนั้นก็เปรียบได้กับการปฏิบัติธรรมต้องมีสติอยู่กับวงสวิงต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับหลุมเมื่อตีแล้วกองหลุมได้ก็คือการบรรลุ hole in one ซึ่งก็คือนิพพานของนักกีฬานั่นเองสาธุโอสีกาก็เปียพุ่มฉัตรของพี่คนอื่นเขาถือศีลแปดอย่างดีแต่หลวงพี่ขอถือแค่ไม้กอล์ฟ สีกาอื่นมาวัดเพื่อทำบุญแต่สีกาคุณน้องนั้นฉันรู้ใจมาชวนหลวงพี่ไปได้สบายบอกว่าวัดมันร้อนเดี๋ยวหลวงพี่ไม่สบายเอ่ย เออวังก็มีด้วยประการชนี้นิทานเรื่องนี้สอนใจว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจพระที่ทำตัวเลอะเทอะเที่ยวเสพเมถุนถ้าเจอพระรูปไหนชวนไปออกรอบก็คอยตอบปฏิเสธไปเถิดนาไม่งั้นท่านผู้ศรัทธาจะหลั่งน้ำตาเพราะสีกากอฟเอย เอย